ฮัลโหล สวัสดีจ้ะ ได้เวลาทานอาหารแล้ว ดูนะ มะเขือเทศอยู่ที่สวน แจ่วบักเลนได้พี่น้อง ส้มผักเสี้ยน อันนี้จากฝีมือคุณแม่บัวนะคะ ที่ธรรมจารึกนะคะ ผักส้มผักเสี้ยน อันนี้ส้มผักกาด อันนี้แกงเรียง อันนี้มะระสด อันนั้นไข่เจียวมะระ แล้วก็แหนมจากขันทองสองฝั่งโขง ผักสวนครัวจากของสาวแหม่มภาวดี แตงจากต้น น้ำโอเลี้ยงจากแม่เดือนเต็มนะคะ ได้เวลาทานข้าวมาได้พี่น้อง กินข้าวน้ำกัน คือแบบมีความคิดอย่างนี้นะ ไม่รู้ใครคิดมันมาหรือเปล่า เมื่อคืนนี้ฝัน ฝันแปลกมาก มีฝันว่าเจอขันโตกแบบเนี้ย คือเลยถ้าใครเป็นเจ้าของร้านอาหารมันมีความคิดว่า อาหารญี่ปุ่นเขาทำอย่างละนิดอย่างละหน่อย ให้เราแบบกินได้หลายอย่าง เมนูแบบนี้ถ้าใครมีร้านอาหารนะ บอกได้เลยว่าน่าจะทำมาเป็นแบบมีทุกอย่างอาหารอีสานที่แบบที่เราสั่งได้อย่างละนิดอย่างละหน่อย อันนี้มันมีแรงบันดาลใจไงแหม่มก็เลยเอออะทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ก็เลยได้มา อันนี้แหม่มจากสวนนะคะ ล้างเรียบร้อย ที่มันมีแมงบ้ง <laughs> เจาะนี่ก็คือแสดงว่า ไม่มีพิษไม่มีภัย แมลงกินได้เราก็กินได้นะคะ นี่เป็นครั้งแรก ผักนางเลิศได้มาจากไสบูจำบ่ได้ละแม่น้องสิงห์บ่นี่ เอาให้ ได้กินแล้วเด้อน้องสิงห์ได้กินสามใบ แล้วก็ผักข้าวตอง แม่วาลีเวนตุล่าเอาให้ นี่แม่ หนูก็ได้กินละ วันนี้จะเอาแบบสุขภาพอย่างเดียวสะระแหน่นะคะ นี่ต้นผักกาด ผักกาดนี่เอามาแต่บ้านน้องสิงห์เด้อนี่เด้อ <coughs> I love you <coughs> บักทั่วก็อยู่แถวนี้ล่ะ แกงเรียง <coughs> โอ้ย แตงโมนี่ก็หวานหวานน้องคิม I'm sorry I drink first before you came อันนี้ก็เป็นแหนมจากร้านขันทองสองโขงอันนี้ซื้อมานะ นอกนั้นทำทานเองจะบอกเรียนหาก็สิเห็ดเมื่อกี้นี่สดสดอือหือผู้ชมทางบ้านบอกว่าอยากเห็นสามแหม่มกิน กินข้าวให้เบิ่งแน่ กินข้าวบ่ <coughs> เจอบักเลน บางครั้งคนเราเนาะก็ แต่งให้ตัวเองก็ต้องให้สวยหน่อยก็ดีเหมือนกัน ปกติพวกเราไปวัดเรามีแต่แต่งให้วัดให้พระสวยๆเนาะ วันนี้เพื่อตัวเองขอแต่ง ถึงไม่สวยมากก็ให้มันน่ารัก มันก็จะทำให้เราน่ากิน ค่อยบอกแมนบอ บอกล้ากินคนเหนียวยานเอวหาย อืม ผัก กินง่ายอยู่ง่าย เดี๋ยวก็โต คุณแม่บัวแซ่บจริงๆเลย ต้มผักแม่น่ะ อื้อหือ รสชาติ เมื่อคืนนี้กลับมาถึงเมื่อคืนนี้ เสร็จภารกิจทุกอย่างไปได้ดี อือหือ กรอบ มาพี่นิกกี้ สบายดีนะคะ พี่หนูพิน แจวเอื่อยน้องยังบ่ได้ไปเอาเลย เมื่ออื่นพุ่นอาจสิเข้าไปหาเด็กน้อย เขาบ่ว่างเดี๋ยวน้องสิขับรถไปเองก็ได้ อืม มาละ ใครจะเชื่อว่ากินแบบนี้ใช่ไหม นี่แหละของมักหนู กินข้าวกับน้ำพริกสิคะ มันถึงจะสะจะสวย มาเด้อ มาเด้อ พี่น้อง ตุ้ยกินจังซี่มันจังของแท้ อยากเห็นหน้าวะติ หน้าเห็นกันทุกวันอยู่แล้ว กินอะไรแบบแปลกๆมั่ง อืม ว่าจะได้พี่หนูพิน บ่มีแว่นตา ดีที่สุดแปลเอง ถูกต้องค่ะ เพราะเด็กเขาทำงาน เข้าใจ เมื่อคืนนี้กลับค่ำแล้วไม่อยากแวะ กินฮอดแจ่วพี่หนูพิน อืม อืม กลัวเขารู้ว่านางงามกินข้าวดังเสียงกรอบกรอบ <laughs> อ่ะขอมาจัดไป อือหือไม่อยากจะบรรยาย มาเด้อมาเด้อ อย่าบอกเล่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตีตาเลยหนูแหม่มเนี่ยว่าท่าน จ้าจ้าเดี๋ยวไปเอาพี่ อันนี้ผักเคี่ยวพู ผักนางเลิศ ผักสะระแหน่ ผักสะระแหน่ผักนางเลิศแล้วก็ผักคาวตอง หรือว่าภูคาวนะคะแก้ พิษภัยต่างๆแต่แก้จนไม่ได้ใช่ไหมพี่หนูพิน นี่ มาเด้อพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลเซนิโก้ <laughs> อ่าเซนิโก้เจอกันวันที่ห้าวันเดียวนะจ๊ะจัดไป วันเกิดลูกสาวพี่ พี่เพชรนะคะ จัดเต็มอ่า นี่ ปาถู อืม birthday ใครพี่หนูพิมพ์ วันที่เท่าไหร่ หน้าไม่สวยดูอยู่หรอ โอ้ยเสียหายไปอยู่บ่าพี่ birthday นะ บ่รังเกียจบ่โควิดนะ ถามก่อน อืม โอ้ยพี่สาวกับพี่สาวเถอะเวียกเต็มหน้าเจอบ่ได้แล้วต้องบอกแล้วเนาะ ให้ไปก็ไป ขอเพียงแต่ส่งตัวมา <laughs> ขอเพียงแต่ส่งตัวมาจะบินไปทางใด อือหือ อืม อร่อย เดี๋ยวใกล้ๆจะลาลงจะจะให้ดูหน้า หน้าอันแสนธรรมชาติ วันนี้หรือเมื่อวาน birthday น้องน้องจัสมินใช่ไหม Happy birthday นะ Happy birthday นะคะ ขอมีความสุข อืม <laughs> นั่งทานข้าว อยู่ตรงเถียงนาน้อย สบายๆ คนเราบางครั้งก็ต้องอยากอยู่แบบธรรมชาติเนาะ เราต้องอยู่กับธรรมชาติให้ได้ค่ะ ยามสวยก็ค่อยสวย เนาะ น้ำโอเลี้ยง อยู่อเมริกานะคะ ไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะ ก็ชีวิตสบายๆของแหม่มนะคะ ก็จะอยู่แบบเนี้ย อยู่แบบพอเพียง เวลาเราไปออกสังคม อาหารการกินเราก็ต้องแบบ ตาม เจ้าภาพหรือตามที่แฟนคลับหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆต้อนรับนะคะ ต้องขอบคุณมาก แล้วก็ขอบใจ พี่น้องทาง ครอบครัวแก้วดาราเนาะ เพิ่นก็เป็นครอบครัวของ พี่น้องทางเมืองหลวง เพิ่นก็ต้อนรับดีดีโดยโดยเฉพาะพิเศษสุดเอื้อย เอื้อยลีเนาะ สุดใจเลยเอื้อยกินปลาพัน กินไปกินมาสี่พันบาทโธ่ ปลาดุกสี่พัน เอ้าปลาพันเนี่ยตัวละพัน กินสี่ตัวก็สี่พันเนาะ เมื่อวานนี้เพิ่นก็จัดแจง birthday ผู้ใดบุล่ะ birthday เด้อแล้วก็ birthday น้องตูเนาะ อืม นี่คือหน้าธรรมชาติของหนูแหม่มนะ อ้วน หลายคนบอก อยากเห็นพี่แหม่มหน้าธรรมชาติได้ค่ะ จัดให้ <laughs> จัดให้ค่ะ อืม อร่อยนะ ช่วงนี้โควิดแล้วก็ ก็ยังต้องระบาดเหมือนเดิม แต่ว่า แต่ละวัดแต่ละสถานที่ก็บางวัดก็ยังปิดอยู่ บางวัดก็เปิด เปิดแล้วก็ปิด ปิดแล้วก็เปิด มีโอกาสไปทำบุญที่นั่น ก็เลยถือโอกาสทำบุญให้ อันพี่หนูพินจำได้บ่ไอ้ตอดน่ะ ครอบครัวพี่น้องไทยดำ ผัวเอ้ยอัน เมื่อปองนะน้องไปขายแป้งให้เราน่ะจื่อได้บ่ เพิ่นเผาเมื่อวันที่สิบเก้าบ่ได้ไปแล้ว พอดีเมื่อวานมันอยู่ แอล เอ ก็เลยถือโอกาสเฮ็ดบุญให้เราเลยเพิ่นฝังเมื่อเมื่อวานนี้ตัว ที่ว่าอันพี่สาวเพิ่นเอ้ยจันทร์นะนั่นแหละก็มีคู่แฝดอยู่ฟลอริดาคนหนึ่งเออหนูพินจำได้บ่เออนั่นแหละ เพิ่นเพิ่นฝังเมื่อวานนี้เด้ ยังว่าโอ้ยเสียใจนำเพิ่นอยู่ บ่มีหยังตอบแทน ไว้โทรหาไอ้แขกอยู่ มื้อร้อยวัน มื้อร้อยวันสิไปเฮ็ดบุญนำเราอยู่เบิ่งก่อน โอเคเด้อสิลาลมเด้อบัดนี้ Have a good day. แลนดี้บ่ ไม่ลืมหรอกวันเกิดพี่หนูพินน่ะเบิ่งก่อนเด้อเอ้ยเดี๋ยวน้องสิโทรหาโอเค บายกินเพื่อเบิดสุคน Thank you for watching. Bye bye. See you again.